สวัสดีครับ เลขปักหลักบนครับ ขอกันมาจังเลย ผมไม่อยากให้เพราะว่ามันหลุดง่ายฮะ ก็คือไม่หลุดหลักร้อยก็หลุดหลักสิบไม่หลุดหลักสิบก็หลุดหลักหน่วย ไม่หลุดหลักหน่วยก็หลุดแต้ม ดังนั้นมันหลุดอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็ผิดนะฮะ ไม่อยากให้ใช้แต่ท่านก็ขอมาเอาจัดให้นะ ผมจะไม่บรรยายแล้วครับ ก็ดูเองนะครับ แล้วก็ถ่ายหน้าจอไว้แล้วกันนะ นี่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย งวดวันที่1 กุมภาพันธ์คืองวด167นะ ก็หลักร้อยก็ขาด0กับ1นะขาด0กับ1ไปดูหลักสิบนะครับ หลักสิบปักหลักนะครับ หลักปักหลักบน ก็แคปหน้าจอกันไว้เองแล้วกันนะครับ งวด167นะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ หลักสิบไม่มี0กับ5ครับ ไม่มี0กับ5ไปหลักหน่วยครับ หลักหน่วยสีออกชมพูนี่ฮะ ปรินเตอร์มันไม่ดีแล้วหมึกไม่ค่อยออก ไอ้ต้องซ่อมอีกแล้ว นี่คือหลักหน่วยครับ หลักหน่วยขาด1กับ2นะครับ งวด167งวด1 กุมภาพันธ์นะครับ สรุปแล้วหลักร้อยไม่น่ามี0กับ1นะครับถ้ามันไม่ผิด หลัก10ไม่น่ามี0กับ5นะครับ แล้วก็หลักหน่วยก็ไม่น่ามี1กับ2นะครับ ก็ไหนๆให้หลักไปแล้วก็เอาแต้มไปด้วยเลยเนาะ จะได้ไปนั่งคิดกันนะครับ มาเริ่มจากแต้ม10หน่วยก่อนนะฮะส่วนมากเราก็จะคิด10หน่วยก่อนแล้วก็ใส่หลักร้อยที่หลัง แต้ม10หน่วยคือแต้ม TF นะ TF ด้านซ้ายนี่ฮะสีแดงๆเนี่ย แต้ม10หน่วยคือด้านนี้นะ ก็117แต้ม10หน่วยไม่น่ามีแต้ม4กับแต้ม6นะ ต่อไปแต้ม110หน่วยก็คือแต้มผลรวมของเลข3ตัวที่จะออกนะฮะ STF นะครับ ไม่น่ามีแต้ม4กับแต้ม5นะ เพราะนั้นแต้ม4ไม่น่าจะมีทั้ง10ทั้งหน่วยและทั้ง110หน่วยนะครับ แต้ม10หน่วยก็คือไม่น่ามี4 6แต้ม110หน่วยก็ไม่น่ามี4 5นะครับ โอเคนะครับก็ ขอมาอยากขอมาก็เอาโอเค ผิดจะว่ากันแล้วกันนะ จริงผมเรียกใช้ตัวเคลียร์ท่านอาจจะทำคิดว่าถ้ามันไม่ผิดถ้าทำแล้วก็เอาตัวเคลียร์ ปักหลัก หลักหน่วย5ตัว4ตัวของผมที่ทำให้ก็เอาไป ตัดได้นะฮะ หรือเอาหลักหน่วยมาตัดตรงนี้นะว่ามันชนอะไรกันบ้างนะหลักหน่วย ที่ว่าหลักหน่วย4 5ตัวที่ทำไปให้นะ มันมีเหมือนอะไรในนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันหลักหน่วยที่ให้ไปมันมี4กับ5มันก็อาจจะตัดออกได้จาก5ตัวจาก4ตัวก็จะเหลือ2ตัวเงี้ย โอเคนะครับเลขปักหลัก อยากขอมาก็จัดให้ อันนี้แต้มนะฮะอันนี้แต้ม ดูอีกครั้งนะครับ <coughs> หลักร้อยนะครับหลักร้อย อันนี้นะครับ หลัก10ไม่มี0กับ5หลักหน่วยไม่มี1กับ2แต้ม10หน่วยนะครับนี่ TF total ไม่มี4กับ6แต้ม110หน่วยไม่มี4กับ5โอเคนะครับ สวัสดีครับ